ความรักของชาวธนูลัคนาธนูช่วงนี้ดีนะ เติบโตดีดูเหมือนจะเข้าใจกันได้ดี มีศักยภาพในการปรับความเข้าใจกันดีมาก ความรักของคุณดูมีความมั่นคงนะคะ ก่อนหน้านั้นถ้าเรามีเรื่องอะไรที่เข้าใจผิดกันหรือทะเลาะกัน รู้สึกว่าช่วงนี้จะลดลดเพลาๆลงบ้างแล้วนะธนู ซึ่งตัวธนูเองอะคุณอาจจะไบโพล่าก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนขี้สงสัยเนี่ย8เหรียญ6เหรียญชอบสังเกตพฤติกรรมคนรัก เนี่ย Magician เนี่ยเป็นคนฉลาดเนาะเป็นคนรู้ทันอะไม่ว่าคนรักจะทำอะไรเหมือนคุณรู้ทันเขาทุกเรื่องนะธนู อาจจะเป็นคนที่แบบเอาแต่ใจนิดๆด้วย อะไรก็ตามที่คนรักแบบ ทำอะไรไม่ถูกใจเราแล้วก็มักจะแบบว่ามีอาการนะมีอาการไบโพล่าออกอะแต่สุดท้ายก็ปรับความเข้าใจและจบลงด้วยดี จบลงด้วยการที่คนรักต้องยอมเรา โหเอาจริงนะคุณอะสุขสบายนะ มีความสุข happy ตรงที่แบบคนรักก็ spoil เราดีๆอยากได้อะไรเขาก็ตามใจเรา หยิบยื่นข้อเสนอให้เราไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์ในเรื่องของการเงิน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาคิดว่าดีสำหรับคุณนะเขายกประโยชน์ให้คุณหมดเลย